การบริการหรือการขายสินค้า เช่น พรมดักฝุ่น ฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้เป็นสินค้าใหม่ของเราที่ได้ดำเนินการมาในช่วงโควิดนะฮะ ซึ่งเป็นสินค้าที่อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่าเดิม ฉะนั้นก็ต้องอธิบายทำความเข้าใจนะแล้วก็ให้ลูกค้าเห็นถึงประสิทธิภาพและผลของ การใช้สินค้าพรมดักฝุ่น ฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้ก็ อยากจะให้พนักงานขาย ทุกคน ชี้แจงแนะนำให้ลูกค้าได้ถูกต้องนะครับ ส่วนรายละเอียดของงานที่เป็นงาน คอนแทค นะฮะ ปัญหางานบริการ อันไหนเป็นปัญหาที่เราดำเนินการแก้ไขได้ ทำให้ด่วนที่สุด หรืออันไหนที่จะต้อง เก็บ ข้อมูลเข้ามาร่วมพิจารณาในฝ่ายต่างๆ ก็ทำให้ด่วนที่สุด นะครับ เราต้องยึดถือลูกค้าเป็น แกนกลางสำคัญ เหมือนกับ ครูสอนนักเรียนก็เอานักเรียนเป็นแกนกลางสำสำคัญนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ทุกคน เพิ่มเติมเข้าใจ ในการสร้างความสัมพันธ์และให้บริการกับลูกค้าให้ดีที่สุด สวัสดีครับ ฮัลโหล